Fight, to fight, to fight, to fight. To the right, to the left, we will fight to the death, to the edge of the earth. It's a brand new world from the last to the
ถ่ายยัง โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมนายฮาร์ดในการ HardGamer ที วี เกมชมอยู่ที่คือ Minecraft นะครับผมนะก็มาต่อกันเลย โอเคครับจาก part ที่แล้วที่เราสร้างในตรงนี้ไปเนาะ โอเค part นี้ อันนี้เอาอะไรดี นึกกัน อืม นึกออกอะ ขุดดินครับ ไปเอาเราจะเอา ของเราจะไปเอานี่ หิน เยอะๆเออแล้วกันนะ หินจ้า เราจะสร้างบ้านกันใหม่ครับ อืมมันจะบูรณะบ้านกันต่อจาก part ที่แล้วนะครับ อันนี้เราแค่ สร้างไอ้ข้างบนขึ้นมาใช่ป่ะ อันนี้ part นี้ก็จะ ทำไอ้นี่กัน ทำบ้าน สุดสวยของเรากันนะ โอเคครับก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ part หนึ่ง part สองนะครับ โอ้ ก็ต้องมี part ต่อไปต่อต่อไปเรื่อยๆนะผมแต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ นะ จะไม่ให้จบให้ไวจะไม่ให้จบไวนะครับก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมกันมานะ เนี่ยรู้สึก รู้สึกตัวเองมีคุณค่า <laughs> นะครับ อืมอ่าก็ตอนนี้ก็ผมถ่ายตอนเช้านะ ก็ อาจจะได้ยินเสียงแทรกบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ อืม เพราะว่า เพราะว่าไมค์มันดี <laughs> เสียงมันอาจจะเข้าก็ได้ นะเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายอยู่ในห้องผมไง ผม เป็นแบบพื้นที่ส่วนรวมประมาณนี้ ก็คือตอนนี้ไม่มีใครอยู่ ผมก็เลย ว่างนะว่างจัดเออมึงว่างจัดกูก็จัดซะเลย <laughs> นะ ได้คำขวัญใหม่ครับมึงว่างจัดกูจัดซะเลยประมาณนี้แล้วเฟซมันก็ตึงตึงอยู่นั้นน่ะ เออ แปลกนะครับเวลาเวลาเราไม่ทำอะไรเนี่ยแม่งเฟซนี่แบบเงียบฉี่เลยนะ เออแต่พอเราแบบ จะทำแคสกงแคสเกมอย่างเงี้ย แม่งมาชิบหาย ไอ้ห่า หักเลย อีกแล้วเห็นป่ะ ไม่รู้นะว่าในคลิปได้ยินป่ะ นะ แป๊บนึงครับไปปิดเฟซแป๊บ โอเคครับ ต่อกันเลยครับ ขุดมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ อืม เฮ้ย ยี่ เจอถ่านหินครั้งแรก อันแรกในโหมดนี้ สาม part ผ่านมาไม่เจอถ่านหิน โอ้โห ช่างภูมิใจเช่นนี้ สาม part มาไม่เจอถ่านหิน มาเจอ part สาม อืม ดีใจจังเลย ขุดมาตั้งนาน ขุด เยอะด้วยนะเนี่ย เยอะด้วยนะเนี่ย เยอะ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 เก็บ กบเกิดความผิดครับ กบเกิดความผิด เออ กบเกิดความผิด ไปอะกู กูได้ถ่านแล้วกูกลับบ้านแล้ว ขึ้นบนแล้วเนี่ย ไม่อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะสร้างบ้านกัน ก่อนอื่นก่อนสร้างบ้านเป็น เราทำนี่กันดีกว่า เราไปเป็นจอชาวไร่กัน ชาวชาว <coughs> ชาวไร่ชาวสวนได้มีกับข้าวกิน แบบไม่ต้องพึ่งสัตว์ด้วย เออ ต้นไม้พวกนี้ก็โตกันเยอะ โตกันดี โตกันดี เยี่ยม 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 โอเค จัง แจม แจมเบย <coughs> แจมเบยตัวเธอ มีทางออก ตักน้ำมาก่อนครับ ก่อนอื่นเลย โอเค ไปแล้ว ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขุดดินนะครับ อืม ปลูกข้าว นี่เป็นไร่นี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ขุดตรงนี้ออก เสียงมาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมฟังดีๆ คุณท่านผู้ชมได้ยินเสียงเพลงอะแบบเมื่อกี้ อืม ก็กลัวเหมือนกัน เสียงอะไรก็ไม่รู้ ก็เรียกว่าหวั่น หวั่นผวา อืม เดี๋ยวกลับมา โดด อื้อหือ เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าการโดดที่แบบหน้าตาดีอะนะ คือที่ผมขุดตัดตรงนี้ไปเรื่อยเพราะว่าผมกะจะหาไอ้พวกเศษยงเศษหญ้าพวกนี้ด้วย พวกไม้อะ เออ เนี่ย อย่างนี้แปลว่าดีเว้ย อย่างนี้แปลว่าดี เพราะว่าเมื่อคืนไม่มีตัวเดินเข้ามาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคครับ มันจะได้มีข้าวกินนะครับ วิธีแบบเราไม่ใช้แบบพื้นที่นั้นเรากระโดดทับหลายทีครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ตรงกลาง โอเค ทีนี้เรามีข้าวกินแล้ว ต่อไป ขั้นตอนต่อไป ผมจะทำ เลี้ยงไก่ก่อน โอเค ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ ยกมือขึ้น โอเคน่าจะได้หมดแล้วแหละ อาจจะมีเศษตัวหนึ่งก็ช่างมัน โอเค ไหนดูดิ โอเค เพลงมันจะบิ้วกูไปไหนเนี่ยฮะ โอเคครับต่อไปผมก็จะ ขยายพื้นที่ ซึ่งเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ละ ถ้าอยู่อยู่แค่นี้ไม่ไหวหรอกเราต้องขยายพื้นที่ครับ โอเคเราจะตัดต้นไม้ละ ซึ่งไม้ก็เยอะนะ แต่ตัดต้นไม้ด้วย โอเค ตัดต้นไม้ก่อน ไม่ผิดอันผิดอัน ไม่ใช้ไม่ใช้ไม้ดิ โอเค เยี่ยมไป เริ่มภารกิจตัดต้นไม้ครับ ผมตัดไปเรื่อยๆกันนะตัดจนหมดเลยละ ที่ผมเอามาเข้ามาปลูกที่บ้านเนี่ยตัดให้หมดเลย เหมือนมันรกพื้นที่แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปตัดดีกว่า เออ ถ้ามันอยู่นอกบาเขตดีกว่าเพราะว่ามันจะมันเสีย เสียพื้นที่การใช้สอย ก็ลืมคิดไป อืม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตัด ตัดตัด โอเคเดี๋ยวเอาไปปลูกข้างนอก ตรงนี้ต้องเป็นป่าไปเลยอะ แล้วก็แถวนี้ต้องปักทอสไว้ เดี๋ยวมืด พวกมุมองมุมอับอย่างเงี้ยปักไว้ ตรงนี้ด้วยอะ ไปละ โอเค ต่อไป เราจะสร้างในนี้กัน แอปเปิล แอปเปิล อยากออกไปสำรวจมากเลย แต่มันมืดแล้วอะไม่อยากออก เนี่ย คือเราก็อยู่แถวเนี้ยตลอดเลยใช่ป่ะ ผมก็อยากออกไปดูแถวแถวนู้นมั่ง อยากออกไปดูอะ ไม่เอาดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะ จนอ่อนนี่ก็ตกบ่อยใช่ บ่อยเกิน โอเคครับ สร้าง เป็นตรงนี้ดีกว่า เนี่ยไม้เราก็เยอะนี่ อืม <laughs> เขาเรียกว่าการความมักง่ายครับ ไม่ใช่ อย่างนี้ นี่ครับ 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 ปึ๊บ ผมเคยทำอย่างนี้แล้วนี่ ครั้งหนึ่ง ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครได้ดูนะ ผมเคยทำอย่างนี้ไปแล้ว ตอนผมถ่ายแรกๆเลย นะ ใคร ใครอยู่ถึงนี้ผมรักเลยอะ ตอนนั้นอะ โอเค เหลือไม้สอง ผมทำไมอ่ะ ผมทำทำไมนะเหรอครับ ผมจะทำทำอย่างนี้ครับ เข้าใจยังครับ นะ อย่าไปแก้หิว นี่คิดอัดหน้าเลยเป็นไงอะ ผมทำรั้ว ถ้าเกิดผมทำรั้วพื้นที่มันจะได้ ไกล ออกมาทำไม นี่บอกแล้ว ใครออกมาต้องเจออย่างนั้น ไอ้ลูกลูกไก่ลูกไก่ออกมาไหม ไปหาพ่อแม่ไป คือพวกนี้ครับเราเหยียบได้ครับ แต่ห้ามกระโดดนะครับ โดดนี่คือหายครับ นะครับ โดดนี่มีหายครับผม แฮก บิ๊กแอด ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียก บิ๊กแอด บิ๊กแอด บิ๊กแอค คือตัวไหนออกมากูฆ่ามันหมดอ่ะ เอาดิ อ่ะ ใช้มาตรการอย่างเงี้ย อ่ะ ใครออกมาฆ่า มาตร มาตรการโหด ออกมาฆ่าแม่ง อืม เข้าไปดูก่อนครับ โอเค ตอนนี้ อืม ไปไหน ฮัลโหล อืม คิดว่าออก โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะ ขุดพวกนี้ออก ไฟหายเหรอ อืม วันนี้ผมก็จะแบบ ขจัดพื้นที่ที่มันแบบ ไม่พึงประสงค์นะครับ กำจัดออกไป ให้มันดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมานิดนึง แบบที่มันรกๆอ่ะ ผมก็จะเอาออกไป ว่า มาจากไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ ข้างนอก ข้างนอก ตกใจนะเสียงเมื่อกี้ มันอยู่ข้างในนะแบบ มาจากไหน ต้องหาต้นตอ แป๊บนึง เจ้ามาได้ไง อย่าบอกนะเจ้าเป็นคนทำให้เสียงเมื่อกี้ เจ้าใช่ไหม มีคำว่าปานีอยู่ ทำให้กูตกใจ นี่ไงเสียง ต้นตอเสียง ดูก่อนครับ นี่ไง ว่าแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็จะ ก็จะ กำจัดพื้นที่ที่ไม่จำเป็นออกครับ ตรงนี้ ไม่ค่อยจำเป็นละ ปิดไปเลยนะ ปิดตรงนี้ไว้ เอาทางเราแค่ทางเดียวก็พอ โอเคครับ ฮะ ของเต็ม โอ้แม่เจ้า เก็บของก่อน ปั๊บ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  ปั๊บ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  กลัวเสียงซอมบี้อ่ะ ไม่รู้ว่าแม่งจะโผล่หลังเราไหมฮะ โอเคครับผมไปขุดต่อดีกว่า มีแอดมีอยู่แค่นี้แหละ อืม ไอ้ตรงเนี้ยไม่อยากขุดมัน มันเป็นน้ำ นี่เราก็ขุดมาได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย จะถึงไอ้นี่ละ เฮ้ย เลี้ยวขวานี่ก็ขึ้นนี่เลยดีกว่า เลี้ยวเลี้ยวขวาดีกว่า ขึ้นป่าไม้เลย เลี้ยวขวาขึ้นป่าเลย ลืมไปว่า ปิดให้กัน เราจะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเต็มกำลัง ประมาณนี้ ตรงยาวไปตรง ไม้เลยครับ ถึงตรงไม้เลยนะครับ part นี้ก็จะไม่ยาวเหมือน part สอง ไม่ยาว ไม่ยาวเท่า part หนึ่งนะ เพราะว่า part หนึ่งมันนานเกิน นี่ไง เป็นไง โอ้โห เปลี่ยนเส้นทางทีเจอเหล็กเลย เป็นไงอ่ะ เขาเรียกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตนะจ๊ะ นะ รู้สึกแบบ กูว่าแล้ว กู กูว่าแล้ว กูรู้สึกอะไรแปลกๆ นี่ ไม่ต้องขึ้นไปบ่อย วางแม่งเลยตรงเนี้ย เออ มา ลุยต่อ ต้องเดินเลยบ่อยๆครับ <laughs> วางแม่งเลยตรงเนี้ย โอ้แค่เปลี่ยนเส้นทางก็เจอเหล็กครับ เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกเซ็กซี่ภายในตัวครับ หมดยัง หมดแล้วนะ โอเค แล้วมีคนขอ มีเพื่อนของผมมาแม่งบอกว่า อยากเล่นด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ้คำว่าอยากเล่นด้วยเนี่ยผมก็อยากให้มันเล่นนะ แต่ซีรีส์นี้ขอคนเดียวนะครับ นะ เพื่อนผมแม่งอยากเล่นมากครับ ก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดแบบเล่นก็แบบหลายคนนะ ค่อย ค่อยอีกทีนึงนะ เราจะไปเซิร์ฟชาวบ้านเขาไปป่วนเซิร์ฟชาวบ้านเขาประมาณนี้นะครับ ครับ ไม่ผมก็ไปเซิร์ฟของไอ้คุณฟิล นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งนะครับ นะ ว่าก็มีเพื่อนผมบอกว่าไปเซิร์ฟเซิร์ฟนั้นดิ เออ เออสนับสนุน กัน ก็ เดี๋ยวค่อยกันนะ อะไรเฮ้ย เสียงมาจากไหนเนี่ย ครับ ตอนนี้ก็อากาศก็ จะหนาวก็หนาวนะ จะร้อนก็ร้อนนะครับ ฝน ฝนไม่ตก <laughs> ดีอะที่ฝนไม่ตกเฮียฝนตกขึ้นมานะแบบ โอ้โหนะ แบบว่าไงอะ ไข้ขึ้นกันแบบ โรงพยาบาลเรียกอะไรวะ อนามัย อนามัยหมอแบบไม่ว่าสักคนประมาณนั้นนะครับ ที่เดียวถึงทะเลทรายเหรอ เฮ้ย ทะเลทรายก็แย่มแจ่มดิ ถ้าเกิดมีทะเลทรายเราได้เอาพาเขตออกได้ไง ที่ที่เป็นหินน่ะ เออ แล้วไปเอาต้นกระบองเพชรมาทำแทน เฮ้ย งั้นเฟี้ยวนะ กระบองเพชรนี่กันซอมบี้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ กันไอ้พวกสไปเดอร์แมนด้วย อ่า ผมก็เป็นพวกสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะ ผม ผม ตอนนี้ผมก็กับพวกเพื่อนๆผม ผมก็เป็นแผนกขุดหินนี่ครับ ขุดแม่งไปเถอะ ทั้งวันนะ โอเค ขึ้นดีกว่า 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 เสียงเหมือนมีคนเล่นน้ำตกอยู่ข้างบนเลย ใครวะ อื้อหือ น้ำตกไหมล่ะ โอ้ ขึ้นมาทีนี้แบบ น้ำตกเลยมึงครับ ตกจริงๆ น้ำตก จากฟากฟ้าด้วยอะ อันนี้ ไล่ไก่ ใช่ที่ฆ่ามันจะตายไหวไหมเนี่ย กินข้าวก่อน ฝนตกครั้งแรกในโหมด hardcore โอ้โห ภูมิใจเช่นนี้ ไม่เคยภูมิใจเช่นนี้มาก่อนครับ ฝนตกในโหมด hardcore เนี่ยเป็นแบบอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วนะ โอ้กูก็เวอร์เกิน โอเค ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ทุบออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ อืม อะไรต่อดีอะ ตรงนี้ ไม่ต้องทำเป็นบ้านยังได้เลย คือ เอ้ย อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเพาะพันธุ์พวกนี้ให้เยอะ ขึ้นเรื่อยๆเลย ครับ แต่เพิ่งกินมันนะ เอาวะ หมดแล้ววะ เดี๋ยวค่อยไปปลูก เดี๋ยวมันรอมันปลูกก่อนนะ โอเค ทีนี้เพียบไปแล้วเนี่ย ออกอยากออกมาเอาจัง ออกมาเอาแม่งเลย ไม่มีตัวเรา ตรงนี้หลบฝนได้ ไม่หายเป็นหวัดนิดนึง ถ้าเราแบบ มีงบ นิดนึงนะ ผมจะออกไปเอานี่ครับทรายครับ ซึ่งทะเลทรายก็อยู่ตรง นู้น นะ ห่างไกลมาก มากเลยนะโซซอ แค่ไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่อยากแคสเยอะ ขี้เกียจตัดต่อ นะครับ มันก็เพิ่งผ่านปีใหม่ไม่กี่วันนี้เองนะถ้าเกิดคลิปที่ผมถ่ายนี่คือผมถ่ายวันที่สองมกราคม เป็นคลิปแรกของเดือนใหม่ เอ้ย ปีใหม่นะครับ นะ คลิปแรกของปีใหม่ ผมก็ต้องทำพิธีปลุกเสกอะ <laughs> ปลุกเสกครับ ขอขมาครับ ขอขมาคอมครับว่า ขอให้ปีนี้ครับตัดต่อคลิป ไม่กระตุกนะไฟไม่ดับประมาณนี้ครับผม <laughs> นะ ขอให้มีสปอนเซอร์เข้ามานะ แค่นั้นก็แล้วขอให้ ยอด sub ขึ้นนะ กูก็ขอไปเยอะแยะครับ นะ โอเค อันหนึ่งให้อาหารสัตว์กัน โอเค ไปละ หมดเวลาแล้วมั้ง อุ้ย เลเวล เลเวลบิน โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับรับชมนะครับผม เจอกันใหม่ part สี่นะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ฝนตกนานดีแท้
With the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.